วันนี้ที่ได้รับประโยชน์ก็มีหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อการเตรียมความพร้อมของนักเรียนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของที่เราต้องเตรียมพร้อมมากที่สุดก็คือในด้านของการใช้ทักษะกระบวนการต่างๆ ที่ให้เด็กเขาได้เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่อาเซียนในปี ห้าแปด นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือในด้านของครูนะคะ ซึ่งครูจะต้องเตรียมพร้อมทั้งหมด เจ็ด ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่งใน เจ็ด ด้านนี้ก็ถือว่า คุณครูเนี่ยหรือตัวเราเนี่ยเอาไปสามารถนำไปพัฒนาประโยชน์ของตัวเองได้หลายอย่าง เช่นในเรื่องของการใช้ภาษานะคะ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยซึ่งเราจะต้องใช้เป็นภาษากลางนะคะ เราต้องเอ่อพูดให้ชัดเจนแล้วก็ให้รู้หลักนะคะ สามารถที่จะสื่อสารกับประเทศต่างๆในอาเซียนได้ และในและก็โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้สื่อ ไอ ซี ที นะคะ เราต้องใช้สื่อ ไอ ซี ที เนี่ยเพื่อจะไปในเรื่องของการทำสื่อนวัตกรรมต่างๆ แล้วก็ต้องรู้จักการใช้ตำราแบบเรียนต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ประชาคมในอาเซียนนะคะ